มีคนบางคนนะครับผมบอกผมว่าพี่ครับลองใช้ฉายา The Unlucky ดู ซึ่งฉายาเนี้ยมันจะได้หลังจากที่คุณทำเอ่อลงดันแล้วมันพลาดอะนะคือคุณตายในการลงดันอะมันเป็นฉายาที่แบบว่าคุณไม่ได้โชคดีเว้ยหรือง่ายๆเรียกว่าโชคร้ายนั่นแหละ แต่ว่าพี่ครับลองใช้ฉายานี้ดูแล้วทำให้พี่ตีโรงงานหรือว่าตีกลุ่มโจรสลัดที่โลกสามเนี่ยมันแบบว่าจะได้ผลดีเว้ยอันนี้กูเชื่อได้ปะเนี่ยเพราะว่า Unlucky เนี่ยมันแปลว่ามึงโชคร้ายหรือว่าไม่ได้โชคดีนั่นเองเว้ยกูเชื่อได้จริงๆใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเราเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ว่าในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการตีกลุ่มโจรที่โลกสามโดยใช้ฉายา The Unlucky นะครับผมตอนนี้ผมยังใช้เป็นฉายาเออ Demon Mode อยู่นะครับผมอ่าเป็นฉายาแบบว่าเปิดโหมดปีศาจแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อนนะครับผมเอ่อ The Unlucky นะครับซึ่งฉายานี้มันจะอยู่แบบว่าน่าจะบนๆเลยมั้งน่าจะหาง่ายอยู่นะครับผมอุ้ยตรงนี้มีแถบเลือกสีด้วยเหรอเนี่ยโอ้ my god my god เจ๋ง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 เอาล่ะเรามาตามหากันดีกว่า The Unlucky มันน่าจะอยู่แถวหมวดการลงดันนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะ The Unlucky หายากอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนะครับผมคุณตายในการลงดันนะครับโอเค แล้วเราเปลี่ยนสีกันหน่อยไหมอันนี้ผมสามารถเปลี่ยนสีได้ฟรีป่าวะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะครับผมอ่าใช้เป็นสีชมพูแม่งเลยนะครับผม ลองดูนะครับโอเคถ้าผมพิมพ์แล้วมันจะเป็นสีชมพูใช่ป่ะเฮ้ยสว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 ยสีสวยดีกว่า เฮ้ยไม่เสียไม่เสียอะไรเลยอ่ะเฮ้ยถ้าไม่เสียอะไรเลยกลัวเป็นสี สีฟ้าเนี่ยแหละเออสีฟ้า diamond น่าจะสวยน่าดูเว้ยอ่าสวยดีสวยดีสวยดีแต่ไม่ค่อยเข้ากับชื่อกูเท่าไหร่เพราะว่าชื่อกูนั้นเป็นสีแดงเว้ยโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปทำการ เอ เอฟ เค กันเลยละกันครับผมกับการลอยเจ้ากลุ่มโจรสลัดนี่พวกนี้เกิดนะครับผมก็น่าจะใกล้เกิดแล้วนะครับผมไป let's go
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
เอาล่ะนะครับผมก็ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองทำการสุ่มผลกันหน่อยละกันนะครับสุ่มผลเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับผมในการ cooldown นะครับก็ถ้าสมมุติเราตีเจ้ากลุ่มโจรสลัดเสร็จเนี่ยแล้วเรามาตีครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะได้แบบว่ามาสุ่มผลได้แบบพอดีพอดีพอดีอะไรกันเลยกันเทียวเชียวนะครับผมโอเคมาสุ่มไก่เจ้าคุณลุงหนวดที่กำลังยิ้มให้กูอยู่โอ้แม่งยิ้มแบบ ว้าวกูกำลังจะให้เกลือมึงมึงรู้ตัวไหมปึ๊บมาสาม สอง หนึ่งฉายา The Unlucky มันต้องทำให้กูได้ผลดีนะเว้ย อู้ my god ได้ผลหลักแสนขึ้นว่ะไม่เลวไม่เลวไม่เลวผมแบบว่าจัดอันดับเป็นแบบว่าถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าไอ้เจ้าผล diamond เนี่ยนะครับผมมันอยู่ในหมวดหมู่แบบว่าหกแสนนะครับผมซึ่ง ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมไปทำการทิ้งไว้อยู่ตรงนี่ดีกว่าตรงปราสาทใจกลางเลยทิ้งแม่งตรงนี้เลยละกันนะครับผมอ่าเป็นแท่นบูชาระวิบระวับต้องได้แบบว่าผลที่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเว้ยถ้าได้ผลที่มีเอฟเฟกต์ผมถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างดีเลยดีเลยเชียวถ้าได้ผล gravity มาก็โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้ผล Leopard กับบิ๊กมัมโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปตามหากันเลยดีกว่าโดยการตีกลุ่มโจรสลัดเอาเฮ้ยผลเกิดว่ะเฮ้ยผลเกิดอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เมตรอยู่ประมาณตรงไหนอ่ะผมเปิดแบบไอ้นี่ไปเลยเกาะเต่าตรงนู้นใช่ไหม โอเคเกาะเต่านะครับผมแมนชั่น ว้าวอยู่ใกล้ๆกูด้วยในฉายา The Unlucky จะทำให้การหาผลของกูนั้นดวงดีด้วยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าดวงดีด้วยนี่แบบว่าสุดยอดเลยนะกูจะใช้ฉายานี้แบบว่าประมาณสิบ สิบเดือนเลยอะเออต้องเดินมาตรงนี้หน่อย เฮ้ยเหมือนกูเห็นละ เหมือนกูเห็นละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยของจริงว่ะคนดูเฮ้ยฉายานี้สุดจัดอ่ะเฮ้ยของจริงเว้ยโอ้โห ผลสตริงเฮ้ยกูยังมีผลสตริงอยู่วะมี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 เดี๋ยวกูให้คนอื่นแบบว่ามารับเก็บไปแล้วกันนะผมของจริงว่ะเฮ้ย สุดจัดเลยผมแนะนำนะครับใครที่แบบว่าดวงไม่ค่อยมีนะครับผมอย่างตัวผมเนี่ย ใช้ซะฉายา The Unlucky และใช้ไปตลอดชีวิตเลยมึงจะได้ดวงดีโอ้โหแบบผลสตริงถ้าดีกว่าอีกนิดนึงเนี่ยผลลีโอผ่านละนะครับผมโอเคทิ้งไว้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นมาเอานะครับเอาล่ะไปเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วอีกประมาณน่าจะสักประมาณสามสิบวิได้ ไหนวะไม่เห็นโผล่มาสักตัวเลยโอเคมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนเอ่ย กูอยากจะลองพิสูจน์ดูว่าไอ้ฉายาเออ Unlucky เนี่ย มันดีจริงๆหรือเปล่ามาตีไป สายดาบของฉัน ฟึบสองตัว เฮ้ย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 อุ้ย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 โดนเด้งด้วยนะโดนเด้งด้วย มอนพวกนี้ดุใช่ย่อย อ้าวไม่ถึง อ้าว เออโคตรเท่โคตรเท่โอ้ my god กูรู้สึกว่าถ้ากูใช้ผลโลเกียเนี่ยน่าจะตีง่ายมากกว่านี้นะเว้ย เพราะว่าผลโลเกียนั้นมันจะทำให้แบบว่าไอ้พวกเนี้ยโดนโจมแบบไม่โจมตีกูเว้ยคือโจมตีกูไม่ได้อะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ฟันสดอย่างนี้เลย ไม่กลัวหรอกบอสพวกนี้มันนูบ พวกนี้ไม่เรียกว่าบอสได้ซ้ำพวกลูกสมุนทั้งหลาย จริงๆผมตีแค่ตัวนี้ก็จบแล้วนะผมผมก็จะได้ผลมาเป็นที่เรียบร้อยละเรียบร้อยอ่ะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยของจริงว่ะ ของจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ย ผลฟินิกซ์ เฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ยฉายา The Unlucky ใช่เล่นว่ะ เฮ้ยได้ผล Phoenix สุดจัด สุดจัดอะครับโอ้โห แนะนำเลยแบบคุณอยากดวงดีเพิ่มขึ้นใช่ไหมใช้ฉายา The Unlucky ซะนะครับผมดวงดีเพิ่มขึ้นจริงๆเว้ยผลแรกที่เราได้คือผลเพชรนะครับผมผลที่สองคือผลสตริงและผลที่สามเรายังได้ Phoenix มาอีกคือโคตรดวงดีเว้ยกูไม่เคยดวงดีอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้กูรู้สึกว่ากูเริ่มเห็นเงาของลีโอพาร์ดลางๆแล้วโอเคนะครับผมแปลกูรู้สึกตื่นเต้นและอยากตีรอบที่สองไม่ไหวแล้วนะครับผมไปไปตีรอบที่สองกันเลยดีกว่า let's go แน่นอนครับผมในระหว่างที่โจรสลัดมันยังไม่เกิดนะครับก็มาทำการสุ่มผลนะฮะเออมาดูกันดีกว่านะว่าไอ้เจ้าฉายา The Unlucky เนี่ยมันจะดีจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะว่าผมยังฉายา The Unlucky อยู่นะครับผมโอเคมาทำการสุ่มผลกันเลยดีกว่ากับคุณลุงหนวดจัดมาดิ ขอแบบ ผลแรดิอุ้ย อุ้ยไม่เลวไม่เลวกูบอกเลยว่าเป็นผลที่ค่อนข้างดีเว้ยไอ้เจ้าแมกมาเนี้ยราคามันอยู่ที่แปดแสนนะถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ เออเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้เว้ยเพราะผลดอเก้าแสนใช่ไหมอันนี้หนึ่งล้านเนี่ยอุ้ยผลราคาแพงอยู่นะเว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอ้ยกูเก็บได้ปะ โอ้กูมีแล้วอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอุ้ยกูได้ผลดีแท้ได้ดีมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีผลไหนต่ำกว่าแสนเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปทำการตีเจ้ากลุ่มโจรสลัดกันเลยดีกว่าไปกระทืบหน้าพวกมันกันเลยดีกว่า let's go หาผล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 เอ้ยอย่าบอกนะว่าเกาะเต่าอีกแล้วเหรอ แมนชั่นนะ เอ้ยใช่ด้วยเกาะเต่าเดี๋ยวนะหรือว่าไม่ใช่วะเนี่ย อ๋อใช่อยู่มั้งสี่สิบเมตรไปเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเป็นผลอะไรเฮ้ยผลใต้ตรงนั้นปะล่ะโอ้แม็กมาอีกแล้วโอ้ my god เยี่ยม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 ว่ะอย่างน้อยก็ไม่ได้ผลที่มันค่อนข้างที่จะเกลือนะครับผมแต่ได้ผลที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะฮะเอ้ยกูยังเก็บลูกมึงไว้อยู่เว้ยนี่ นี่ซะลูกมึงอ่ะ เอออ่าตั้งประดับไว้นะครับผมเป็นแบบว่าผลเดียวกันแล้วก็สองผลเลยสุดยอดจริงๆว่ะอุ้ยนี่แบบมีลูกสมุนเป็นผลแมกมาหล่อเท่ใช่ย่อยนะเนี่ยตัวกูในที่สุดเวลาที่กูรอคอยนั้นก็เกิดมาสักทีนั่นก็คือไอ้เจ้ากลุ่มโจรนั้นจะเกิดแล้วคนดูอยู่ประมาณสักสามสิบวิได้นะมันจะมีการ delay สักนิดนึงเหมือนกับการตีโรงงานนั่นแหละมันจะมีการ delay สามสิบวินาทีเพื่อให้เราเตรียมตัวระหว่างนี้กูก็ไม่มีอะไรทำเนาะกูพังต้นไม้เล่นแม่งเลยอืมโอ้ยเกิดมาแล้วว่ะเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเพิ่งจะโผล่มา เฮ้ย อ๋อลืมเปิดฮาคิกูก็ว่าอยู่ทำไมกูตีพวกแม่งไม่ได้แบบพวกแม่งแข็งแกร่งเกินไปเหรอจนกูไม่สามารถที่จะตีได้แล้วอ่ะฟิว ตีมาหวังว่าจะได้เป็นผลดีนะกูอยากได้เรียวผาดจังเลยอ่ะ ขอเรียวผาดหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอโอ ฟัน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 มอนพวกนี้มัน noob นะครับผมดังนั้นกูไล่ฟันปกติได้เลยแบบ easy เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ไงที่ตีแล้วได้ผลดังนั้นกูตีตัวนี้แม่งเลยแล้วกันนะ กูไม่จำเป็นที่จะต้องตีตัวอื่น Oh my gosh Oh my gosh ได้ผล smoke เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วแม่งได้ผลที่แต่ว่าผลเนี้ยมันก็ราคาเกินแสนอยู่นะก็โอเคก็โอเคก็โอเคมันราคาหนึ่งแสนเป๊ะเลยอ่ะก็ก็ก็ถือว่าเป๊ะอยู่โอเคมาเราจะทำการตั้งโชว์ไว้แบบนี้เลยอันนี้จะเป็นผลที่เราได้นะครับผมแมกมาสองกับเอ่อ smoke หนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะครับเอ่อแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มากเท่าไหร่นะถ้าสมมุติได้เป็นผลอื่นมาเนี่ยเฮ้ย smoke มาราคาเท่าไหร่วะแสนหนึ่งใช่ไหมถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะแสดงว่าถ้าสมมติกูได้สปริงมามันจะดีกว่า smoke นี่ใช่ปะ smoke อยู่ไหนเอ่ย smoke นี่ไงหนึ่งแสนเป๊ะเว้ย ผลสปริงโอ้ผลสปริงกากกว่านะครับผมถ้าได้ spike มาเนี่ยยังดีนะครับ spike มาก็ยังดีอะไรพวกเนี้ยเอาล่ะไปเดี๋ยวเราก็ไปรอตีรอบต่อไปกันเลยละกันหวังว่ารอบต่อไปเนี่ยกูจะได้ผลราคาหลักล้านนะครับผมขอแบบสองล้านขึ้นเลยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับโอเค let's go boy ผลปีศาจที่เกิดนั้นจะเป็นผลที่ดีหรือเปล่านะเกิดตรงอยู่ตรงไหนวะนะโอเคเกิดอยู่ตรงเกาะคัพเค้กเว้ยคนดู เค้กแลนด์ แล้วก็เดินมาน่าจะประมาณแถวๆนี้เอ้ยอย่าบอกนะว่าเกิดตรงเกาะช็อกโกแลตอะ โอ้ใช่เลยเกิดอยู่ตรงเกาะช็อกโกแลต ใช่แหละนานๆที่จะมาเกิดตรงนี้นะเนี่ยไม่ค่อยจะมาเกิดตรงนี้สักเท่าไหร่ด้วยเจ็ดสิบเมตรหกสิบเมตรต้องเป็นผลดีแล้วล่ะเกิดแบบเกาะแปลกๆอย่างนี้ด้วยเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่ หรือว่าอยู่ตรงนู้นวะ อ๋ออยู่ข้างในตรงนี้สามสิบเมตรยี่สิบเมตรอุ้ยเจอละเฮ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยผลพระ what ผลพระ เฮ้ยเกินไป นี่กูได้ผลพระแบบโอ้ยผลพระราคาเท่าไหร่วะกูขอย้อนกลับไปดูก่อนได้ไหมผลพระราคาเท่าไหร่รู้สึกว่าผลพระเนี่ยจะไม่ราคาถึงสองล้านนะเอ้ยกูจริงๆกูดูในนี้ก็ได้นี่หว่ามันมีราคาบอกปะวะไม่มีว่ะ เนี่ยแต่ว่ามันต่ำกว่าอ๋อเหนือ quest ขึ้นมาน่าจะล้านสองเว้ยถ้ากูจำไม่ผิดนะล้านสองเว้ยคนดูเฮ้ยใหม่ก็มีแต่ผลดีๆทั้งนั้นเลยว่ะนี่กูยังแบบเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูว่ากูยังใช้ฉายานี้อยู่เว้ยนี่ The Unlucky ฉายานี้ดีจริงคนดูเยี่ยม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 เลยเฮ้ยกูได้แต่แบบของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ยพวกมันอยู่ไหนโอเคกูเห็นละ เออตีแม่งมาเลย เฮ้ยกูกูจะใช้ปืนยิงกูจะใช้ปืนยิง ปั๊ม ปิง เฮ้ยทำไมมันพุ่งมาสั้นยังวะพุ่งมาโคตรสั้นเลยเอาเด้งไปแล้วเด้งหายไปเรียบร้อยวิตีแล้วได้ mastery ด้วยอ่าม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 าได้ผล ผล smoke <laughs> ผล smoke อีกแล้ว รู้สึกว่าการตามหาผลของกูนะมันจะได้ง่ายมากกว่าหรือเปล่าวะมาดูการตามหาผลของกู ได้ผลพระ แล้วดูการที่กูได้ผลจากการตีกลุ่มโจร กูได้ผล smoke เราไปตีกลุ่มโจรกันอีกรอบดีกว่า รอไม่ไหวแล้ว อยากจะรู้ว่าเราจะได้ผลอะไร มันจะดีกว่าผลพระหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ย Blox Fruits อัปเดตใหม่ว่ะ โคตรสวยเลย เป็นแบบว่าอัปเดต map นะครับผม แล้วก็มีมอนนี้เข้ามา party shop นะครับผม อัปเดตเกี่ยวกับ สิบ billion นะครับ แบบว่าผู้เล่นที่เข้ามาครบ สิบ billion แล้วนะครับผม โอ้ ขอแสดงความยินดีกับ Blox Fruits กันด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร กูไม่ได้สนใจ กูจะมาทำการสุ่มผลนะครับ เอาล่ะมา ก็เราจะมาทำการสุ่มผลกันนิดนึงนะครับผม โดยที่ผมยังใช้ฉายา The Unlucky อยู่นะครับ เอาล่ะมา กูคาดหวังมากเลยนะว่ากูจะต้องได้ผลที่ดีมากๆนะครับผม งั้นก็จัดไป เฮ้ย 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 ผล control เฮ้ย ตามหาผลเจอ ผลราคาสองล้านกว่า เจอผล control oh my gosh เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเจอผลนี้ได้เอ้ย เจอผล control ว่ะคนดู ดวงกูโคตรดี โอ้โห ฉายา The Unlucky เออฮือโคตรดี ของดีจริงว่ะคนดู โอเค มันเกิดมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็พยายามเดินมาหากูด้วย มาว่ะ ฟึบ เฮ้ย บินขึ้น อ่า step combo ของกู อ๋อ แล้วก็ปล่อยไปตรงนู้น มาดูกันดีกว่านะว่า ไอ้เจ้าการตีอันเนี้ย มันจะทำให้ได้ผลดีกว่าผล control หรือเปล่า ถ้าดีกว่าผล control นี่เยี่ยมเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผลที่ดีมากที่สุดของเราน่าจะเป็นผล control ไม่คนดู เป็นผลที่แบบโคตรดีอะจังหวะเนี้ย ตอนนี้ดีมากดีจัดๆนะครับ โอ้ย จะตายหาแล้ว ได้ผล โอ้โห แม็กมาว่ะคนดู แต่ก็ถือว่าไม่เลวไม่เลวไม่เลว แต่ว่าผล control ก็ยังดีมากที่สุดนะครับผม อืม ได้ผลแม็กมามานะครับ เอาล่ะไปก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกัน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าอยากให้ผมมาตีโจรสลัดด้วยใช้อะไรอีก อย่าลืมบอกกันด้วย ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย see you again นะจ๊ะ